ของประวัตินายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยนะครับนายเศรษฐาทวีสินเกิดเมื่อวันที่15กุมภาพันธ์พุทธศักราช2 5 0 5ปัจจุบันอายุ61ปีเป็นบุตรชายของร้อยเอกอํานวยทวีสินและนางสาวชดช้อยจูตระกูลสมรสกับแพทย์หญิงพักพี่ลหทวีสินมีบุตรธิดารวม3คนนายเศรษฐาทวีสินสําเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยายลัยศรีนครินทร์วิโรธประสานมิตร จากนั้นไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาในระดับไฮสคูลและจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐแมสซาชูเซตส์ปริญญาโทในสาขาบริหารธุรกิจด้านการเงินจากบัณฑิตวิทยาลัยเคมอนต์ของสหรัฐอเมริกาครับ พระบรมราชองค์การประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศีสินทร์มหาวชิราลงกรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ลงมติเมื่อวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งนายเศษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาจึงแต่งตั้งให้นายเศษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566เป็นปีที่8ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชองการนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎร เสดท้าทวีสินเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะและถวายความเคารพเบืบ้องหน้าพระบรมาาสารีรักษ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะครับซึ่งตอนนี้กําลังทักทายพูดคุยกับบรรดาแกนนาพักร่วมรัฐบาลที่เดินทางมาตามภาพที่จะได้เห็นก็มีทั้งนางสาวแพรทองทานชินวัตรครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในแพทย์ชนนั่นสีแก้วมีคุณสุวัลิปตะพันลบคุณอนุทินชาญวีรูลมีทั้งทางด้านพลตํารวจเอกพัชรวาดบงสุวรรณตอนนี้ท่นานนายกรัฐมนตรีนะครับคมกราบนะครับในส่วน ส่วนของบิดาของพริยาท่านนะครับท่านเดินทางมาด้วยนะครับวันนี้มีท่านพลตํามตรมเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเบศคุณสนธยาคุณปลื้มคุณสุชาติตันเจริญมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้บริหารพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลนะครับมีคุณสุทินคลังแสงมีหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้ซึ่งเราจะได้เห็นครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านหญิงพักพิไลทวีสินภริยาและบุตรสาวค่ะคุณชนนดาทวีสินค่ะ ื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรโดกล้าโปรโดกระหม่อมให้กระผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนับเป็นสุภระสิริมงคลแก่ชีวิตและขวัญกำลังใจอันสูงสุดแก่กระผมและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้กระผมมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และขอเธอทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทั้งจักมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติสนองพระราชปณิธานตามพระประถมบรมราชองค์การและตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ทุกประการในวาระที่ผมได้เข้ามาดำรงตำแหน่งในวันนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่ที่ผ่านมาขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารและหน่วยงานทุกภาคส่วน ขอขอบคุณพัคร่วมรัฐบาลที่สนับสนุนตลอดจนภาคประชาสังคมเอกชนสำหรับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้ผมได้มีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดินพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพผมขอยืนยันว่าผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐาน จริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญผมมั่นใจว่าสปีต่อจากนี้จะเป็นสปีแห่งการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญเรามีวิกฤตและปัญหาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจรายได้รายจ่ายความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนความมั่นคงสังคมการต่างประเทศสิ่งแวดล้อมกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมการทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอีกมากมายที่ล้วนก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมและความยากลำบากผมมีความประสงค์ที่จะดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ไขวิกฤตบรรเทาปัญหาสร้างการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในระดับมหาภาคไปจนถึงในภาคของครัวเรือนขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า บริหารงบประมาณภาครัฐอย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐสร้างความร่วมมือเชิงบวกกับภาคเอกชนภาคต่างประเทศทำให้ภาคประชาชนและราชการเติบโตไปพร้อมๆกัน ผมมีความตั้งใจที่ประสานประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนสร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์เคารพความแตกต่างทางความคิดและเคารพกติกาในกรอบระเบียบและกฎหมายสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงและตรงไปตรงมาในฐานะของตัวแทนรัฐบาล ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกันเป็นพลังที่จะคอยผลักดันร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาลเพื่อนำประเทศไทยของเราไปข้างหน้าพี่น้องประชาชนที่เคารพผมขอให้คำมั่นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพักเพื่อไทยจะทำงานอย่างหนักเพื่อบำบัดความทุกข์สร้างความสุข นำพาความเจริญให้กับประชาชนคนไทยและคนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนทุกวัยเป็นประเทศที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีในเวทีนานาชาติอีกครั้ง ผมนายเศรษฐาทวีสินจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกับคืนสู่คนในชาตินำพาประเทศไทยไปข้างหน้าและสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ